สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วสำหรับการพับ ดอกกุหลาบจากใบเตยค่ะ ที่ผ่านมานะคะ เราก็สอนวิธีการพับดอกกุหลาบจากใบเตยด้วยมือขวานะคะสำหรับคนที่ถนัดมือขวา แต่วันนี้เราจะมาแนะนำในกรณีที่ท่านใดที่อยากพับดอกใบเตย แต่ท่านทำถนัดมือซ้ายนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำมือซ้ายพับดอกใบเตยค่ะ อุปกรณ์นะคะหนึ่งมีใบเตยค่ะ ใบเตยมาตัดมาจากคลองน้ำจากเรือนจำชั่วคราวแคน้อยจะมีดงใบเตยนะคะ ตัดมาแล้วก็ทำความสะอาดค่ะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็คือเราต้องมีกรรไกรนะคะกรรไกรค่ะ อุปกรณ์ต่อไปเราก็จะมีกกนะคะ กกตากแห้งเพื่อมัดใช้แทนยางวงนะคะ เราก็จะใช้สิ่งที่เรามีนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์เพื่อพับดอกใบเตยมือซ้ายนะคะ ขั้นตอนแรกเริ่มเลยค่ะ หนึ่งคัดดอกใบเตยมา ใบเตยมีสองด้านนะคะ ด้านหน้ากับด้านหลัง ด้านหน้าจะมันวาว ด้านหลังก็ออกจะเป็นด้านๆนะคะ ก็จะสวยคนละรูปแบบค่ะ เริ่มเลยค่ะสำหรับมือซ้าย ดูตามนะคะ ดูตาม ดูชัดๆ ดูตามพับครั้งแรกจะเป็นรูปแบบนี้นะคะ ค่ะ ขั้นต่อไปค่ะ กับใบเตยย้อนให้ท่านผู้ชมดูใหม่นะคะสำหรับใครที่ไม่ทัน เริ่มใหม่พับเป็น รูปแบบนี้นะคะ ขั้นตอนที่สอง พับลง พับลง ให้เห็นเป็นสองสีนะคะ เป็นเฉียงขึ้นไปค่ะ พับครั้งต่อไป พับครึ่งตรงแกนนะคะ ตรงแกนหมุนเข้าไปค่ะหมุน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  รูปแบบก็จะรูปแบบนี้นะคะค่ะ หลังจากนั้นก็จะบิดลงค่ะ บิดลงให้ได้ประมาณนี้นะคะทำตามนะคะ แล้วก็พับไปเรื่อยๆพับไปเรื่อยๆเพื่อเป็นเกสรนะคะ ดูตามดูตามหลังจากนั้นก็พัน บิด บิดบิดให้ได้รูปทรงนะคะ ค่ะ ขั้นต่อไปก็บิด รูปแบบก็คือจะมีสองสีนะคะ บิดต่อไปพันเข้าไปนะคะ ก็จะได้พันไปเรื่อยๆ ถ้าใครทำตามไม่ทันนะคะ ก็กลับไปดู ตั้งแต่ต้นวิดีโอนะคะค่ะ บิดไปเรื่อยๆบิดไปเรื่อยๆ ค่ะ ง่ายๆนะคะ มือซ้ายมือขวาเราทำได้หมด แต่สำหรับคนที่ถนัดมือซ้าย ถ้าไปดูคนที่ทำมือขวาก็อาจจะไม่ถนัดนะคะ ทำไปเรื่อยๆโอ้เริ่มเป็นดอกกุหลาบแล้วนะคะค่ะค่ะ โอ้สวยงามสวยงาม สวยงามพระรามเก้าค่ะ ใกล้จบแล้วเราก็จะเหลือใบเตยไว้ประมาณ5 เซนค่ะ หลังจากนั้นก็5 เซนแล้วหลังจากนั้นเราก็กลับดอกพับเก็บดอกนะคะพับเก็บ เพื่อล็อก ปลายของใบเตยเข้ากับโคนนะคะ ถ้าสมมติว่าเราไม่ใช้วิธีนี้บางท่านอาจจะใช้ยางนะคะ ยางวง แต่ของเราก็ไม่สนับสนุนให้ใช้ยางวง เราใช้สิ่งที่มีให้เกิดประโยชน์ไม่ต้องสิ้นเปลืองนะคะ ได้แล้วได้แล้วสำเร็จแล้วค่ะหนึ่งดอก สวยงามไหมคะ สวยงาม สวยงามพระรามเก้าขออนุญาตใช้ศัพท์วัยรุ่นหน่อยนะคะ ขออนุญาตตัดค่ะ พับดอกใบเตยดอกตูมค่ะ เริ่มขั้นตอนแรกนะคะ เราเลือกใบเตยใบที่ยาวที่สุดค่ะ ใบที่ยาวที่สุดนะคะ ใบเตยมีด้านหน้ากับด้านหลัง ค่ะ เริ่มต้นเลยค่ะสำหรับมือซ้ายค่ะ ดูให้ดีนะคะ ตามนี้นะคะ เบื้องต้นก็จะรูปแบบพับลงประมาณนี้ค่ะทำตามนะคะ ต่อไป ใช้มือซ้ายบิดให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ให้เป็นรูปแบบประมาณนี้ตามที่กล้องจับนะคะ ต่อไปค่ะ พับตรงโคนให้มาได้ให้ครึ่งหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นก็พันเกลียวเป็นเกสรนะคะ เป็นเกสรพับให้แน่น ต่อจากนั้นก็จะบิดไปเรื่อยๆค่ะ บิดไป บิดกลมๆเล็ก ๆ หลังจากนั้นก็พับกลีบส่วนปลายนะคะ ให้มันได้พื้นที่ที่จะพับเข้าไปนะคะ หลังจากนั้นก็พันไปเรื่อยๆค่ะ พันไปเรื่อยๆ การทำ ดอกกุหลาบจากใบเตยสำหรับผู้ที่ถนัดมือซ้ายนะคะทำตาม พันไปเรื่อยๆค่ะ พันไปเริ่มเป็นดอกแล้วอุ้ยขออนุญาตใช้ภาษาวัยรุ่นนะคะ สวยงามพระรามเก้าค่ะ เริ่มสวยงามเป็นพระรามเก้าแล้ว ไม่รู้ใครได้ศัพท์มาจากไหน พันไปเรื่อยๆ พันไปเรื่อยๆค่ะ ได้ พอได้ประมาณเหลือ ปลายใบประมาณถึงคืบไหมคะนะประมาณ5 เซนประมาณนี้นะคะ ก็จะหงายดอกขึ้นนะคะ แล้วก็พับมุมดูนะคะ ช่วงนี้อาจจะยุ่งยากนิดนึง พับมุมแล้วก็พับเก็บแล้วก็พันก้านดอกนะคะ พันไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นก็จะใช้เล็บจิก พันไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็จะใช้เล็บจิกเพื่อซ่อนปลายดอกใบเตยค่ะ สวยงามสวยงามมากค่ะยกให้กล้องชัดๆสวยงามไหมคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ